โอ้เฮ้กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผม Dew Gamer TH เนาะซึ่งในวันนี้นะผมอยู่กันในเกม Roblox Map Piggy นั่นเองนะฮะซึ่งในวันนี้เป็น chapter สุดท้ายซึ่งเป็น chapter 12นั่นเองนะฮะ ก็เราจะได้หมดปอดนั่นเองนะฮะก็จากใครที่ดูคำเตือนตอนที่แล้วเนี่ยก็ สามารถดูได้เนาะ ก็ขอบอกอย่างหนึ่งคือใครที่ยังไม่ได้เล่นเนาะ ใครยังไม่เล่นอ่ะรีบไปเล่นก่อนนี่ถือว่าเป็นการ spoil เนาะเรื่องของ ending อะไรเลยก็ว่าไป เอาละเรื่องเลยเอาละฮะก็จะเริ่มด่านเนาะซึ่งด่านเนี่ยจะเล่นเป็นด่านแลบเนาะห้องแลบก็เล่นกับเพื่อนผมก็คุณพีบีแหละก็เพื่อนผมในสมัยเรียน ขั้นแรกก็ต้องหากุญแจเขียวก่อนก็เจอกุญแจเขียวละ เปิด ที่ห้องมันจะเหมือนห้องห้องไอ ห้องวิทยา ห้องทดลองง่ายๆทำเหมือนทำยารักษาอะไรอย่างงี้เนาะ หาของ ก็ ขอดูชั้นล่างนิดนึงนะก็ไม่มีอะไรเอาหมูพิกกี้ตื่นละ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยหาของยังหาของไม่เจอเลย ซึ่งด่านที่ผมเล่นมันค่อนข้างมืดนะเพราะผมเปิดแบบกราฟิกสูงเนาะก็ใครที่มองไม่เห็นก็เปิดแสงแล้วกัน หาของไม่มีอะไรเลย อยู่ยังไงวะของมีอะไรบ้างห้องนี้ห้อง อะไรไม่รู้ไม่กล้าเข้ามืดเกิน ก็หาของไม่มีอะไรโอ้โหพิกกี้แม่ง ลักษณะเหมือนพิกกี้จะเป็นเหมือนเพนนีใช่ป่ะเดี๋ยวลงหนเลยไม่เห็น หายตัวไงล่ะมันคือพลัง หายตัว ซึ่งก็หาของอะไรไปซึ่ง เหมือนผมมาเป็นภาระกับเพื่อนผมอะ ถึงก็คุณซีพีก็เจอของอะไรเยอะแยะเลยผมไม่เจออะไรเลยเนี่ยตามคุณซีพีไปแล้วกัน ซึ่งถ้าผมเล่นอะไรแย่ๆหรือเล่นแบบพี่เล่นกากจังเลย <laughs> ขอโทษด้วยไม่เล่นซึ่งก็ผมก็หาของต่อไปเนาะคุณซีพีก็หาไปหามาอะไรไม่รู้ ผมก็หาของเดินเล่นอะไรแถวนี้แหละซึ่งในวินาทีนี้ก็ขอเงียบไปก่อนสักพักนะฮะซึ่งก็หาของนี่แหละแต่ต้องใช้สมาธิในการหาของไม่ค่อยเจอคือเจอหมู วิ่งก่อนดีรออะไรอะ ก็ตอนนี้ผมก็รอเพื่อนนะฮะไปเปิดเหมือนเป็นการเปิดคัทเอาท์เนาะซึ่งผมก็ไปสำรวจอะไรเรียบร้อยแล้วก็เปิดคัทเอาท์ ก็รอต่อไปนะฮะ รอประตูเปิดแล้วก็มีเสียงเหมือนประตูเปิดโอเคเข้าทางออกเลยดีกว่านะฮะ ไป ฮะนี่อะไรเนี่ยเฟส2เหรอมันมีแบบ2ด้วยเว้ย ตามคุณซีพีไปเหมือนเดิมนะฮะก็ไม่มีอะไรมากก็ ตอนนี้หาของไปเรื่อยตามคุณซีพีไปก่อนดีกว่าเพราะว่าคุณซีพีเป็นเหมือนเป็นคนที่เก่งพิกกี้กว่าผมอีก เพราะว่าเล่นพิกกี้ผมไม่เล่นพิกกี้มาหลายหลายวันละหลายอาทิตย์ละล่าสุดเล่นกับฟังกี้ไฟเดย์เนาะ เราเดินตามคุณซีพีไปเผื่อเจอของนี่อะไรอะไดนาไมต์หยิบไปก่อนแล้วกัน หยิบก็ไม่โดนหยิบนะ ได้ละ เอ้ยเอ้ยนี่มันตัวใน Destruction นี่หว่าแม่งยังตามยันนี่อีกว่า ตามไม่เลิกจริงๆไอ้เจ้าหมอนี่ หาปืนที่ใช้ว่าระเบิด โอ้โหมืดมากด่านก็มืดด้วยอะไรก็มืดด้วย นี่เหมือนเป็นการรวมระหว่างด่านในบุ๊กโซบุ๊กโฟมั้งก็ มีด่าน6 9ก็ด่านอื่นเนาะ โอ้นี่ไงระเบิดนี่ไอ้ตัวนี้ไม่เลยระเบิด จุ้ม ก็หาของ มีท่อมีท่อ เป็นคนขนาดนี้ เดินรอบหาของต่อไป โอ้โหเสียงเข้ามา มาสองทางเลย เปิดแล้ว มันก็ตามอีก ตามไม่เลิก คือผู้ชมอาจจะไปเก็บว่าตัวหน้าตัวแหละคือให้ชมเคยขนาดที่เคยเล่นหรือว่าเคยดูคลิปของผมในด่านเอสชั่นเนาะผมจะขึ้นปกคลิปให้ดูเลย ด่านนั้นคลิปแล้วเนาะใครก็สามารถไปดูได้เนาะ โอเคจบละ โอเค cutscene นะเดี๋ยวผมก็จะเงียบไปนะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับ Piggy Book 2 นะ ซึ่งก็โอ้โห กว่าจะครบทั้ง 12 chapter เนี่ย ก็เป็นอะไรที่ยากลำบากทีเดียวก็ในเรื่องเนี่ยก็ทำได้อย่างดีเลยทีเดียว ซึ่งก็มาดู end credit กันดีกว่านะฮะว่า end credit มันจะดียังไงเนาะ อันที่แล้วก็เป็นของพ่อแม่ของ Piggy เนาะ Make by Piggy and IKEA อ๋ออันนี้เป็นผู้สร้าง Piggy นะฮะ อันนี้จะเป็นด่าน2เดซ่า เราคิดถึงตอน
Life goes on here, and we
Make my business ก่อน ซึ่งก็จบไปแล้วสำหรับ Piggy Book 2 เองนะ ก็ <laughs> ดอกกี้ ดาวเลยนะแล้วตัวเราก็ ไม่รู้เรื่องอะ
Traveling time.
เพื่อคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้นะครับว่า Book 3 อาจจะใส่ว่า Book 3 จะมีไหม ซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าไม่มีนะครับ Book 3 ซึ่งผมไปดูใน Twitter ของผู้สร้างแล้วว่าจะไม่มี Book 3 แต่เขาจะทำการพัฒนาเกมหนึ่งอย่าง Piggy Intercity นั่นเองนะฮะ ซึ่งเขาจะกลับมาพัฒนานั่นเอง นี่เป็นโรงเรียนใน chapter 5 ของ Book 1 เนาะ มันวางกันก่อน <laughs> อาจารย์นะ teacher ไข่ปะปากัน <laughs> ซีกับโซฟี่ มันดีขี้เล่นเนาะ นี่อะไรอ่ะ ด่าอะไร
Though I'm alone, I
อ๋อ กัปตันบัจจี้นะกับ กะลาสีของเขาลูกเรือเนาะ
Always part of my design.
อันนี้โรงพยาบาลใช่ป่ะโรงพยาบาลจากด่าน6 บุ๊กวันเนาะ
Travelers in time, part of one design.
ซึ่งก็ โอ้โห บันนี่กับมิสเตอร์พีเนาะตัวผมสงสารบันนี่อ่ะ
We're far apart, you're right by my side.
ฟีโรไทกี้ไฟ เอ็กซ์เตอร์เพลย์เฮ้ยคนนี้ผมรู้จักอยู่นะเคยดูของเขาอยู่ <laughs> ล็อบบี้กับโคน่าฮะ
Close your eyes.
<laughs> ล็อบบี้
We'll be together
อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ flashback ของยูโรใช่ป่ะ background
every hour.
ใช่นะ flashback ของยูโรก็วิลเลียมเนาะ
I hope that you'll be there to join me.
อันนี้เป็นแคมป์ไฟของใครที่ไม่ดูคลิปภาคอันแรกเนาะ
The seconds pass
ของไอ้ดาวไอ้ดาวพิเศษจากแรก
And you could say we're traveling time.
Special Thanks เฮ้ย เจ๋ง สวยนะนี่จะเป็นน่าจะเป็นสวนสนุกในด่าน8น่าจะนะ เย่จบอย่าง happy ending เนาะ บริการซิซี่ตั้งหมดนักสวรรค์ก็จบแล้วนะ เจอกันใหม่อีกทีใน Piggy Intercity ครับผม ขอให้โชคดีนะทุกคน บ๊ายบาย